จาเรล ควอนซาห์ยิงประตูแรกของเขาในสีเสื้อของไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้แล้วในเกมกระชับมิตรที่เอาชนะฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดไปด้วยสกอร์ 2-1 เมื่อวานนี้ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลวัย 22 ปี มีผลงานได้โดดเด่นอย่างมากในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานี้ และเคยกลายเป็นผู้เล่นที่ถูกคาดว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้แก่เอริกเทนฮากกุนซือของทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วย พูดตรงๆเลยนะ ผมรู้สึกดีมาก ผมรู้สึกแข็งแกร่งและสดชื่นตลอดทั้งเกม รู้สึกดีที่ได้กลับมาเล่นตามจังหวะและคว้าชัยชนะอีกครั้ง ทำให้ผมยังคงรักษาสถิติชนะ 100% ในช่วงปรีซีซั่นเอาไว้ได้ ผมรู้สึกว่ามันกำลังจะมาถึงแล้วทำประตูได้ เพราะในการฝึกซ้อมกริมันโดจ่ายบอลได้อย่างเหลือเชื่อ ผมพลาดจังหวะสำคัญในเกมในบ้านของเขาไป 2-3 ครั้ง และการได้ประตูนี้ถือเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก หวังว่าจะเป็นประตูแรกๆของหลายๆ ครั้งจากนี้ ควอนซายอมรับว่าการเล่นในตำแหน่งผู้นำเกมรับและเซนเตอร์แบ็กในแนวรับ 3 คนในเกมนี้ ผมรู้สึกสบายใจมากกับบทบาทนี้ และเชื่อมั่นว่าผมจะทำได้ดีมากกว่านี้อีกอย่างแน่นอน